ครับ สวัสดีครับ หนองคายดินด่วน สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศครับ เบิ่งแต่รถแมคโครหลายมันเบื่อ พาเปลี่ยนบรรยากาศ หาเห็ดพี่น้อง หาเห็ดผึ้ง อีกคลิปครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปหาเห็ดผึ้ง ฝนตกแล้วก็อาหารพื้นบ้าน อาหารป่าเฮาก็ออกครับ เพราะว่าชี้เป้าไว้แล้ว เห็นแล้วเมื่อกี้นี้ พาชมบรรยากาศนี่ครับ ป่าเห็ด เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งยูคา เห็ดผึ้งทาม เกิดอยู่นำกันนี่แหละครับ เห็นละ นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง ปล่อยให้โชเฟอร์รถแมคโครเฮามื้อนี้ หลังจากเลิกงานครับ มาเก็บเห็ดนี่ครับ พามาเบิ่ง เก็บ 15 นาทีครับนี่ คุณครับ เพิ่นกำลังเอาอยู่ คุณครับ เห็ดนี่ดิพี่น้อง เบิ่งดีๆครับ เบิ่งดีๆ นี่ครับ เก็บ 15 นาทีนะครับนี่ เบิ่งเบิ่ง 15 นาที โอ้ ดอกกำลังงามพี่น้อง
โอ้ย
แข็งปุ๊ก มึงเงานี่ ปาดโถ
ครับผม
งามบ่ เบิ่งเบิ่ง นี่ครับพี่น้องทางไกล โอ้ สะออน สะออนพี่น้อง เบิ่งเบิ่งดอกนี่งามเลย
อยู่ไสก็คือสิมีคือกันนะ บางท่งเนาะ
ครับ เห็ดผึ้งยูคา นี่ครับ โอ้ คุณ ไปเบิ่งครับ หัน
กุ้มเป็นกุ้ม
เพิ่นกำลังจิ้มเอาครับ จิ้ม เพิ่นบอกว่าบ่ต้องย่างเลาะอีกแล้วครับ คันเลาะอีกมันสิพออีก เอาแต่ซ้ำนี่ก็พอแล้ว เกินแกงแล้วเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้อง เบิ่งจุ่มนี้ อุ้ย นี่เบิ่งครับ นี่ เพิ่นมาต้มลวกกับตำบักหุ่ง แต่ก่อนเพิ่นว่าขมขม เดี๋ยวนี้สงสัยมันบ่ขมแล้วครับ
ผมบ่มีเลย
ขออนุญาตครับนี่ โอ้ ได้สองป่าครับ
สารบ้านเฮา
สารบ้านเฮาฝนตกมากะมีแนวกินเพิ่นว่า
น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
เดี๋ยวจะย่างชี้เป้านะครับ โอ้ หอยคนมาหาจนแปลนไปละ พูดอะไรให้องค์ บัวบ่เห็น
คนพาด พาด พาดร่องน้ำ
พุ่น ไปฟังฟังนำกันสิเห็น เขาเจ้ามา นี่ละเห็ดเผิ้งกันใหญ่ออกอยู่โพ้นนี่เลย เขาเจ้ามาลงควงลงควงอยู่นี่ โพ้นกกทมเนี่ย เผิ้งทามอ่ะ นี่ละ นี่นะ โพ้นนี่นะ เห็ดตับเต่าอ่ะ เห็ดตับเต่าใหญ่อ่ะ เผิ้งใหญ่อ่ะ เดี๋ยวคันเห็นดอกหนึ่งแล้วก็จะ มันก็จะมีหมู่ดอก เอาพาพี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตคนอีสาน ผมมีแผนกชี้เป้า โอ้ ห้องนี่ ไอ้หง เขาเจ้าเอาจนมุ่นเอเล่ แต่ว่าเจอฮวงเจ้าเข้าไปอยู่เลย เต็มตาเลยฮวงนั่นน่ะ หายางชี้เป้าครับ ให้คนขับแมคโครเก็บ ให้คนขับแมคโครเก็บ เก็บเห็ดเผิ้งยูคา ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ แต่ก่อนก็คนก็กินอยู่ครับ แต่เดี๋ยวนี้ยังกินหลาย นี่ครับ วิถีชีวิตอีสานครับ ป่าก็บ่เป็นตามีเห็ดหรอกครับพี่น้อง เบิ่ง แถวบ้านเจ้า แถวบ้านทุกเจ้าเป็นคือบ้านข่อยบ่ เป็นคือบ้านผมบ่ ตอนเช้านั่นก็ไปเก็บอยู่ป่ายูคา ป่ายูคาอีหลีครับอันนั้น แต่ว่าดอกก็สิเป็นอีกแบบนึง ตรงนี้มันเป็นป่ายูคา แต่ว่าใบมันหล่นไป เพราะว่าเห็ดที่นี่นี่ เชื้อมันอยู่กับใบยูคาครับ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขม พี่น้อง เห็ดเผิ้งขมเนาะ แถวบ้านผมนี่ คุณครับ คนขับว่าเอาหม่องนี้หม่องเดียวเลย แล้วแลง เป็นว่าแล้วแลงพู้นครับ ยังบ่แล้วอยู่พู้นน่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไปเบิ่งครับ เบิ่งใกล้ๆ เห็ดทั้งนั้นเลยครับนี่ พู้น พู้น กำลังจิ้มอยู่ครับ เอาจิ้ม จิ้มเข้าไป โอ้ คนเก็บกะม่วน เอา พู้นน่ะ เบิ่งดู เบิ่งมือเบิ่งดูพู้นน่ะ เอาจิ้มเข้าไปครับ จิ้มเข้าไป โอ้ กล้องเขาก็ไปแบบหมุนไปทั่วครับ กล้องเขา